สวัสดีครับ เอฟ ซี อันนี้เราจะมาทำตัว แทงเต๋าแทงเต๋าวัดดวง ครับเป็นโหมดนี้นะครับ นะครับโหมดแรก โหมดแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับโหมดแรก นี่อ่านซีกสูง อันนี้อ่านซีกต่ำ ถ้ากดสวิตช์ปั๊บเปลี่ยนโหมดสองจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ก็ดูเบอร์ร้าน นี่ครับ แอดไลน์หรือ ทาง Facebook ช่างน้อยชลบุรีนะครับ อันนี้ นี่อีกแบบหนึ่งอันนี้ เป็นโหมด เปิดมาโหมดแรกจะเป็นแบบนี้ แต่พอเปลี่ยนโหมดปั๊บ อันนี้มันจะเจาะดอกหนึ่งถึงหกครับ ถ้าหนึ่งมันก็จะบอกหนึ่งสองมันก็จะบอกสองทีสามก็จะบอกสามทีสี่มันก็จะบอกสี่ทีห้าก็จะบอกห้าที หกมันก็จะบอกหกทีนะครับอันนี้รุ่นนี้ สูงต่ำ โหมดสองเจาะดอกนะครับ อันนี้ทำอีกแบบหนึ่งอันนี้ โหมดแรกจะเป็นอย่างนี้ โหมดสองจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับปรับเสียงได้ตามใจชอบครับผม สนใจก็ เฟซช่างน้อยชลบุรีเลยครับ ถ้าบางทีโทรมาติดยากก็ แอดไลน์เบอร์นี้หรือว่าเข้าเฟซช่างน้อยชลบุรีเลยก็ได้ครับสอบถามได้นะครับ